สวัสดีค่ะ ท่านเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวสวนทุกท่านคะ หากท่านกำลังมีปัญหาเหล่านี้คือ เชื้อราเขาทำลายต้นพืช ใช้อะไรก็ไม่ได้ผล ใช้อะไรก็แก้ไม่หาย มาริวันแนะนำให้ดูคลิปนี้ค่ะ นี่คือสวนของผู้ใหญ่ณัฐวัฒน์ ณ นคร อำเภอละอุ่น จังหวัดระนองค่ะ มีทุเรียน 1,000 กว่าต้น รู้จักคู่หูเวิลด์แพลนท์จากเพื่อนแนะนำ บอกว่าใช้แล้วยอดเดินทั้งปี ไม่ต้องใช้ตัวอื่นร่วม ปุ๋ยใช้ปกติได้ ฉีดพ่นทางใบ ดอก ผล ต้น ลงดิน ตัวเดียวจบค่ะ หลังใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ 3 เดือน โดยพ่นทุก 7 วัน ก็เห็นผลดีมาก เพราะสวนของผู้ใหญ่วัดเจอปัญหาต้นโทรม เป็นยอดไม้กวาด ใบเล็ก เพราะทำสารนอกฤดู มีโรคไฟทอปธอร่าทั้งแปลง ต้นใหญ่ๆ เกือบ 100 ค่ะ และมีต้นโทรมที่ใกล้ตายอีกยังไม่นับ อันดับแรกก็คือการแตกยอดใหม่มาชุดแรกใบเก่ายังไม่ร่วงเท่าไหร่ พอใบใหม่เริ่มเพสลาด คือลักษณะใบไม่อ่อนไม่แก่ค่ะ ใบเก่าก็ร่วง ใบเริ่มกางออกก็แตกยอดใหม่มา พอใบสมบูรณ์สภาพต้นก็ดีขึ้น และใช้ต่อเนื่องตลอด 1 ปี ทั้งสวนผู้ใหญ่วัดใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ตัวเดียวค่ะ ประมาณ 9 ชุดต่อครั้ง พ่นทุก 7 วัน คำนวณแล้วถูกกว่าที่เคยใช้มา เพราะต้องใช้ร่วมกันหลายตัว หลายอย่าง ปุ๋ยทางดินก็ใช้ตามปกติค่ะ มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ จะตายแน่ๆ ผู้ใหญ่วัดใช้คู่หูพ่นที่แผลต้นใบก็ฟื้นขึ้นมาได้ และในช่วงที่พายุเข้าอย่างหนัก ลูกร่วงไปเยอะค่ะ แต่ก็ยังเหลือเทียบกับสวนอื่นๆ ที่ไม่ได้ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์ร่วงหมดทั้งแปลง มาดูต้นทุนค่ะ หลังใช้คู่หู ขายได้ 3 ล้านบาท ใช้คู่หูเวิลด์แพลนท์แค่ 200,000 บาทเองค่ะ เทคนิคของผู้ใหญ่วัดอีกอย่างคือการเหน็บยอดกับต้นพันธุ์พื้นบ้าน โดยเอายอดพันธุ์ที่ต้องการมาเหน็บ ช่วยลดเวลาและทนต่อโรคได้ดีค่ะ ในส่วนของการแตกใบอ่อน รัดใบ ก็พ่นคู่หูเวิลด์แพลนท์ให้อาหารเขายิ่งสมบูรณ์ ดูคลิปเต็มที่ลิงก์ข้างบนนะคะ สั่งซื้อสินค้าโทร 0972262914 กดถูกใจกดแชร์เพจ และกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะ